ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 15 มกราคม 2569 เนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อที่หลายท่านหลายคนทำภารกิจเจ้าของนะคะ ผู้มีงานประจำก็ไปเฮ็ดงานประจำเจ้าของ ผู้บ่มีเวียกมีงานเกษียณแล้ว ผู้เฮ็ดช่องยูทูบก็จัดการธุระของไผของมันเนาะค่ะเนาะ สำหรับเจ๊นางมื้อนี้ไปวันเด็กของโรงเรียนอยู่โรงเรียนบ้านชุมพลเนาะค่ะเนาะ งานวันเด็กอยู่โรงเรียนใหญ่เพิ่นจัดมื้อนี้นะคะ โรงเรียนเด็กเล็กนะจัดตั้งแต่วันที่ 9 ที่ 10 นะคะ แต่โรงเรียนใหญ่เพิ่นกัดจัดวันที่ 15 โอ้ เด็กน้อยเต้นเก่งนะคะ เด็กน้อยเต้นเก่ง สำหรับคลิปนี้แอดจะมาพาท่านผู้ชมอัปเดตตัวเลขแนวทาง FC ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้ เพิ่นเป็นสำนักที่เข้าบนเข้าล่าง มีสำนักที่เข้าก็คือคนสารคามเข้า FC ขอนแก่นเข้า คนสารคามนะเข้าตัวรูดตัววิ่ง 8 เข้าตัวเจาะคือ 0660 นะคะ ส่วนเซียนผาสุก เซียนผาสุกเข้าตัวรูดตัววิ่ง ตัวรูดตัววิ่งลาวตะพัดเอามาลงนี่ EP ที่ 2 EP 3 เดี๋ยวจะโทรหาเพิ่นมื้อนี้ละ EP 1 ก็เข้าตัวรูดตัววิ่ง EP 2 ก็เข้าตัวรูดตัววิ่ง <coughs> คือตัวรูดตัววิ่ง ผู้ใดมีเลขแม่นๆ นี่ หามาใส่ลาวเลย ลาวแม่นคักนะคะ บ่แพ้กันก็คือ FC ขอนแก่น แม่นบ่แม่นธรรมดา เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู 80 060 เพิ่นให้ 606 กับ 08 มันออก 8060 นะคะ ได้บนล่าง ตัวรูดตัววิ่ง เข้า 0 ไผรูด 0 ไว้ได้กินบนกินล่างเลยนะคะ ชุดจับคู่เพิ่นบอกว่าวินเอา ไผอยากวินตัวใดก็วินเอา นอกเหนือจากที่เพิ่นจับให้ ก็เข้าคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดกลับมาจากโรงเรียน เอา เพิ่นส่งมาให้แล้ว เอา ขอกราบขอบพระคุณพ่อ FC ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ ที่เมตตาที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาในช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณ FC ขอนแก่นที่แบ่งปันมานะคะ ขอให้กุศลผลบุญส่งนำให้ FC ขอนแก่น ถูกลาวพัฒนาสามตัว สี่ตัว แล้วก็สองตัว ไล่แต่สองตัวพุ้นละมา สามตัวพร้อม สี่ตัวพร้อม เพิ่นให้ 097 มันออก 060 เที่ยวนี้นะคะท่านผู้ชมคะ เที่ยวนี้เพิ่นให้มาแล้ว เอาไปเบิ่งนำกัน เที่ยวนี้เพิ่นให้มาแล้ว วิ่งรูดบนล่างที่ 6 กับ 8 นะคะ วิ่งรูดบนล่างที่ 6 กับ 8 เพิ่นบอกว่าเน้น 6 เด้อ บอก FC เด้อเจ๊นาง เน้น 6 เพิ่นว่า ชุดจับคู่ 62 63 64 เอาเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เลย 82 83 84 กันเบิ้ล 66 66 66 88 ส่วนตัววินผู้ใดอยากวินเอาก็คือ 9 8 6 วินกับ 2 3 4 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือชุดวิน ผู้ใดอยากมักนอกเหนือจากที่เพิ่นจับให้นะคะ จับเอาเลย อยู่ในชุดนี้นะคะ ชุดสามตัวกับชุดสี่ตัว อย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่า FC ขอนแก่นนี่ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เพิ่นเคยเข้าสี่ตัว เว้าใหม่คือแดง แอดจำบ่ลืมจักเทื่อ เพิ่นเข้าสี่ตัว สามตัว สี่ตัวเลย งวดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกสามตัว สี่ตัว นี่ ชุดสี่ตัว ชุดสามตัว ชุดกัน ชุดกัน วิ่งรูดบนล่าง ชุดเน้น อันนี้เน้น อันนี้คือชุดเน้นนะคะเด้อ ชุดเน้น 62 63 64 แต่เน้นสุดๆ คือ 62 64 62 462 อย่าว่าบ่เห็นเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อย่าว่าบ่เห็นเด้อ เที่ยวก่อนเพิ่นก็ให้หลักร้อยเข้าเด้ หลักร้อย เพียงแต่เพิ่นจับคู่ชุดสามตัวบ่เข้าซื่อๆ หลักร้อยคือ 0 ก็มา 0 เที่ยวนี้หลักร้อย 4 64 62 462 เอา แอดก็สิจัดไว้จักหน่อยนี่ล่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สำหรับตัวชุดตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นผลงานไปแล้วนะคะ ให้มาตัวรูดตัววิ่งเข้า ตัวเจาะเข้า ชุดวินกะจับคู่เข้า งวดนี้ก็สิคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคาม ออกจากพ่อคนสารคามสิเป็นเซียนผาสุกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ